ครับมาต่อกันคลิปที่สอง อุ้มที่สองแล้วครับอุ้มที่สอง เจ้าศักดิ์พัฒนา สองอุ้มครับ ปล่อยข้าวปล่อยข้าวโพด เบิ่งครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว เต็มอุ้มหมดเลยลูกพี่ เต็มวะ เนี่ย อ๋อ ช่วงล่างครับการรับน้ำหนัก อีแตน เสียดุล ลองอีแตนไหมครับใส่ได้หลายประเด็น กับรถเกี่ยวศักดิ์พัฒนาครับเจ้าสีแดง เจ้าอมตะ ไอ้หนุ่มอมตะ ใกล้จะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวอีกประมาณไร่กว่าๆ ได้ไปสองอุ้มแล้วครับในอุ้มที่สอง น่าจะได้อยู่ครับ6 ตัน สองอุ้ม เอาหน่อยแท้ เอาเองเอาเอง เอาอีก <laughs> เอออีกสี่ได้ไหม ใส่หน่อยเสียชื่อเสียงตัว <laughs> พวกยางครับ เกือบเต็ม
ย่องอะไรของส้มเพชรเนี่ยของส้มเพชรไปเบิ้งไหมล่ะ ฮะ
2 วันเลย
อันนี้มันมีโซโล่ในตัวป่ะพี่
เออ เกียร์ญี่ปุ่น
มีแล้ว
อ๋อ
มีนี่ไม่มียังไงเกียร์เร็วเกียร์ช้าเนี่ยเติง มีสามสโลเลย เกียร์เร็วตบเข้าในอยู่ ไม่เกียร์กลางนี่มันช้าช้าก็ไปช้าแล้วออก ไม่เหมือนรุ่นนั้น
ประมาณจากตันเนี่ยลูกพี่ทั้งรถอ่ะ
ฮะ
ประมาณจากตัน
ตันที่หาจิบ หนักวะ
จังหวะของบอมจากตัน
2 ตัน 90
<laughs>
94 หน้าห้าเนาะ
วันเนี่ยตันที่หาจิบแล้ว
วันนี่ใส่จักตันวันลองหลากมึง
วัน2 ตันอันนี้มัน2 ตัน 6 2 ตัน 7ทีนี่ บอกว่าจะใส่กูเบิดวะ
<laughs>
ไม่ถึงมันเต็มอุ้มเลย
ฮะ
เต็มอุ้มเลย
โอ้แล้วขึ้นมากายครึ่งไปต้องเยอะแล้ว
เกือบชน
เออแหลมมันขึ้นไปนั่นแล้ว
2 ตัน 2 ตัน 3
ลองมึงก่อนลูกพี่
8 นิ้วโคตรหนักเลยเนี่ย
ลองมึง เอาโซ่มาเปลี่ยนเลยบอม
เปลี่ยนแล้ว
โอ้ยแกสูนน้องจะมาคุมให้ด้วย
ไม่ได้เอาอีกอันนึงมาต่อไป
ไม่อย่างสลักมันนะ
เอานี้ไปยำ มันแตกหมดแล้วเนี่ยปอกอะ
อืม
โอ้ย
บอมซื้อใหม่เลย
โอ้ตอนนี้เอาแค่หัวนี้เฉย
เอาแต่ตามข้อผม ไอ้ตรงเนี้ยแตกเกือบทุกอัน
เอาไปชุบทองแม่งมันอะไรตึก ห้อยจะคอเลยโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย
<laughs>
ไปถามอยู่ศูนย์มัน2,000 กว่าบาทเนาะ
เส้นนึงอ่ะ
อืม
โอ้
ไปซื้ออยู่ร้านเนี่ยที่มันอัดสายไฮดรอลิกเนี่ย750นะ
แล้วไม่ถูกกว่ากัน
แพงทุกอย่างเลย
ของศูนย์เนาะ
ของยี่ห้อ
เขามีตาประทับเนาะ
มันเป็นแบรนด์ ของที่แบรนด์
<laughs> ประทับตาแล้วมันก็แพงละ แล้วนี้เราไปได้บอม
ไม่มี
เอามีปะ
ไม่งั้นก็จะโดดไปนู่น
เอาหน่อย
จะแล้ว10เลย
กระเทินอยู่แล้ว
แล้วก็เปลี่ยน roller ตัว
เอาไม่ได้เปลี่ยนบ่คือเปลี่ยนนั่นมาแล้ว
เดี๋ยวอีกฝั่งนึง
อ๋อ
แค่ครั้งเดียว
เปลี่ยน แค่ลูกใหญ่
อืม
โอ้ยไม่ได้มาเกี่ยวแล้วถ้าเปลี่ยนลูกนึงอีกลูกเล็ก อยู่ตรงกลางเขาเนาะ
อืม
ลูกใหญ่มันอยู่หน้ามันขึ้นไม่แรงแล้วมันเอาออกเลย
เอาตัวหน่อยเดี๋ยวเขาเกี่ยวดิ โอเค
เดี๋ยว ฝั่งติดป่าไม้
เอาไปเกี่ยวแล้วจะเครื่องกันเราอยู่ใจกันก็เห็นมั้งหูบ่า
โอ้พระเยนนั้นเอา6 ล้อตัวไปลองในนาท้องอุ่มอ่ะ
เออ
ไม่มีคนมีสโลนั่นนี่
อันนี้เราจอดในนั้นเลยเตะ <laughs> 3,000 3อุ้ม
เรียกประมาณ ตันกว่าๆอย่างนั้น
บ่
อันนั้นเต็มอุ่ม
เอ็มมันต้องเอ็ม
พูนอยู่เดี๋ยวเห็นหมดแล้ว
ตันหา
ก็อยู่เถิงที่ว่ามันไม่อยู่2 ตันมันไม่ต่ำกว่า2 ตัน 4เลย
อันนี้2 ตัน 3นั่นแหละ8 นิ้วกะไม่ค่อยถูกน้ำหนักของเขา
ยางมันขอบเท่าใดเนี่ยลูกพี่
ไหนยางหลังเอาไอ้กลับไปใส่ยางหนาขอบ
เออ
แล้ว
14ทั้งหนาเป็นยางขอบ15อ่ะ ไม่ต้องต่อวะ
อันนี้มันขอบ 14ป่ะติ
ไม่ได้ต่ออีกเส้นหนึ่งอยู่นู่นน่ะนึกว่าเอาไว้10 ล้ออยู่ท้ายกระบะ
ซื้อมาแล้วยางมาแล้วเปลี่ยน
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเยอะ
ท่อมันหาย
บอกข้างใน แตกออก วิ่งขึ้นมา
สโลมันซ่าป่ะลูกพี่
ว่าบ่ค่อยทราบอะไรว่าตอบมาว่า
ซ้ำของอีพ่ออีพ่อเกียร์แบบนี้ดิ
นั่นแหละ รอบมันจัดโคตร
อ๋อ
แม่นจะรู้หนึ่งมันแรงซ้ำนั่นมืดอึดเนี่ย
บ่
มันไปปุ๊บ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 โอ้ เงี้ยให้เปลี่ยนหมดเลยตัวนี้มันยังอยู่อะไร ก็หมดเลยนี่เลย
อ๋อ
เอามันก่อล่างๆมาใส่ได้อยู่
อันนี้มันเป็นเครื่องคูปตาป่ะเนี่ย
เชียงผู้ตาเนาะ เฮ้ยมาหาว่าโอ้โหมันเชียงเอียงกันเลยนะ
มันก็สีแปลกๆเลยเนาะ
เขาพูดสีนี่ซื้อ
บ่
ไอ้เดี๋ยวเรายิง21อะไร อะไรผู้ตา นี่อะไรนี่ มันแห้งได้รถ
อ๋อ อะ
มันแห้งได้รถมันแห้งย้อนนี่เลย
อ๋อเหรอ มันบ่ตัดเลยคืออุ้มมาดีเลยวะ ติดปากติดปาก ไอ้หนุ่มอมตะ โอ้นี่ก็ตกอีกแล้วเนี่ย
ขาดไปมั้งน่ะ
โอ้มันหลุดออกเลยตอนนั้น นั่น ใส่ให้ดุนหน่อยเดี๋ยวผสมศักดิ์ศรีแล้วว่ะ
เดี๋ยวแหลมนะวะ
ใกล้จะแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวแล้ว อ้าวเสียครับ
ก็ต่อเสีย
ดีเด้ดีเด้เห็นแล้วนะนั่นน่ะ
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้กันนะครับ